สวัสดีครับ ชื่อพิงลำพะเพลิงนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ Atier Wellness เหตุผลที่มานะเขินๆเหมือนกันนะที่จะบอกเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลหน้าตาเท่าไหร่นะครับเพราะเราเชื่อว่าเราเนี่ยอยู่เบื้องหลัง แต่ทีนี้ภรรยาผมอะมาทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเด็กลงมากเลยอะเราก็แบบคือทีแรกผมถามนะไปทำอะไรมาหน้าเด็กเขาก็บอกว่าดื่มน้ำเยอะๆสวดมนต์ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่จริงไม่เชื่อสุดท้ายยอมรับความจริงผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วมันเห็นผลขนาดนี้เนี่ยอยากจะลองมั่งก็เลยมาที่นี่ครับ Atier Wellness ครับผมวันนี้เนี่ยจะมาทำตัวเดียวกับภรรยาผมเรียกว่า Morpheus ถามว่ากลัวไหมเนี่ยคือทีแรกนะไม่กลัวนะแต่พอถาม detail จากภรรยาภรรยาบอกว่ามันเป็นเข็มจิ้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 มเข้าไปอ่ะก็มีแอบแอบหวั่นเหมือนกันที่นี่เนี่ยเขาดูดีเขาแปะยาชาแบบ2ชั่วโมงอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันต้องแลกกับความเจ็บแต่ผลที่มันออกมามันคุ้มค่าจริงๆอ่ะคิดดูดิผมแม่งอายุ58ผมยังต้องมาทำอ่ะเพราะเห็นภรรยาผมทำแบบ เหมือนได้เมียใหม่อ่ะ หลังจากวันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยพิงลำมะเพลิงนะครับอาจจะเป็นพระเอกเองก็ได้นะครับ